กรี๊ดลุ้นขึ้นไหม คู่จิ้นคู่นี้ปล่อยโมเมนต์สุดฟิน ใครเพื่อนแก เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ถูกจับตามองเรื่องสถานะตอนนี้มากๆ ระหว่างนักร้องเสียงดี โฟร์-ศกลรัตน์ วรอุไร และนักแสดงหนุ่ม หน่อง-ธนา ฉัตรบริรักษ์ ที่มีโมเมนต์ชวนฟิน ทั้งภาพและคลิปน่ารักน่ารักของพวกเขาเต็มโซเชียล ทั้งอินสตาแกรมช่อง YouTube และ TikTok จนเกิดแฮชแท็ก #หน่องโฟ ล่าสุดสาวโฟร์โพสต์คลิปลงอินสตาแกรม @คุณโฟ เป็นคลิปที่ทั้งคู่เต้นโคเวอร์เพลง ใครเพื่อนแก ในคลิปหน่องหน้านิ่ง สาวโฟยิ้มร่าเริง พร้อมแคปชั่น ใครเพื่อนแก ทำเอาเพื่อนๆ และแฟนคลับกดไลค์แซวสนั่นไอจีทั้งบอกว่า #โฟหน่อง #หน่องโฟ มีคนแอบยิ้มตลอดเว้ย ใครคิดเกินเพื่อนก่อนคนนั้นแพ้ น่าจะนิ่งไปไหนก่อน จีนไม่เป็นเพื่อนเป็นแฟนได้ไหม น่ารักชอบ